ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพ้อกันอีกเทื่อนึงแล้ว
คลิปหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นของการถ่ายเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดคลิปก่อนๆมานี่จะเป็นการถ่ายเกี่ยวกับการปลูกยางพารา การ รักษาหน้ายาง มาที่นี่ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งกับข้าวโพด
อืม <coughs> ครับ
ที่ว่าใส่ผลิตภัณฑ์ของออร์กาเนลไลฟ์นี่ว่า มันให้ผลอย่างไร
อืม
ตัวที่ใส่อยู่ณปัจจุบันนี้คือเป็นตัวซาคอน
ตัวซาคอน
ที่แม่ผมใส่อยู่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ปลูกคือยายตุ้ยปลูกข้าวโพด
ยายตุ๋ย
ค่ะสวัสดี
ยายตุ๋ย
<laughs> นี่
ค่ะ
ยายตุ๋ย
เขาปลูกข้าวโพด
ยายตุ๋ยนี่เป็นใคร
ยายตุ้ยนี่เป็นแม่ผมเองยายตุ้ยนี่ครับ
เป็นแม่ผมเอง
ค่ะ
เหตุผมที่เอามาใช้เพราะว่าต้องการให้ผลผลิตมันเพิ่ม
ครับผม
ค่ะค่ะ
ก็เลยเอาสินค้ามา
ฟักง่ายดีค่ะก็
อืม
งามที่เห็นนี่ล่ะ ซากก้อนมาสีด
ครับ เพราะว่า แม่ผมนี่เห็นผมใส่เกี่ยวกับพวกยางพาราเราก็เลยอยากเอามาลองเกี่ยวกับข้าวโพดลองเบิ่งว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะว่าในตัวซาคอนนี่เขาบอกไว้ว่าหนึ่ง มันจะช่วยให้พืชนี่เจริญเติบโตได้ดีสามารถดูดสารอาหารจากดินได้ดีแล้วเขาฉีดเข้าไปนี่
ครับ
ตัวนี้ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของพืชที่ว่ามันเครียดนะแดดจัดร้อนจัดพืชมันเครียดจังซี่
อืม
เพราะว่า
อืม
ข้าวโพดนี่ก็เลยเอามาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงกะ เพราะว่าตามหลักจริงๆนี่อยู่ในนี่เขาก็บอกว่าให้ฉีดอ้อยฉีดข้าวโพด
ครับ
อยู่ในนี้ก็เลยเอามาลองใส่ข้าวโพดเบิ่ง
อืม
คนที่เห็นก็คือ <laughs> จังได้เห็นนี่แหละว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ผู้ที่ปลูก แม่แล้วก็จะปลูกแล้วก็จะใส่ ขั้นตอนการปลูก
ค่ะ ได้สีด อาทิตย์หนึ่งสีดเทื่อหนึ่งหรือว่า
อืม อาทิตย์หนึ่งฉีดทีหนึ่ง
5 มื้อ
ข้าวโพดตอนนี้ใช้พันธุ์ใดก่อนที่ปลูกตอนนี้
พันธุ์อันขาวม่วงพันธุ์หยังล่ะซื้อพันธุ์มันนั่นเอาอันนี้ได้บ่ค่ะ
พันใบอย่างเราใส่พันใบอย่าง
ครับ
ก็ลืมซื้อละค่ะ
ยืดใส่อะไร มันจำเสื้อ
อ๋อ
เอามาเบิ่งนำบ่ค่ะ
มันปลูกเริ่มเสื้อใช่ไหม
อ่า อ่าพันธุ์หยังก่อน
เบิ่งซ่องเราผู้เฒ่ามันจำบ่ได้
ครับ อันนี้จักเดือนจักมือแล้วนี่ระยะเวลา
เพราะว่า โอ้ปลูกอยู่นี่มันเดือน
ได้เดือนกว่าๆแน่
กว่าๆแล้ว
เดือนกว่าๆแล้ว
เดือนกว่าๆแล้วข้าวโพดนี่
เออ
ต้องปลูก
อันนี้พันธุ์บิ๊กไบนี่มันได้ปลูกค่ะ
พันธุ์บิ๊กใบ
อืม
จะลงอีกอยู่นี่ค่ะ
พันธุ์บิ๊กใบแม่นอยู่
อืมพันธุ์บิ๊กไบ
อันนี้พันธุ์นั่น
มันมีหลายพันธุ์ข้าวโพดเราปลูก
พันธุ์เนี่ยอัน
ฮะ ไป
ตัวหนังสืออันนี้บิ๊กไบนี่ค่ะ
อัน
ปลูกก็ได้
ไวโอเลตไว้
อืม
926ข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมครับตัวนี้ลูกข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสม
อืมข้าวเหนียวลูก ผสม
ค่ะ
ครับ
การปลูกการยังอยู่
พันธุ์นี่
ครับโอเคนั่นก็คือเรื่องพันธุ์ทีนี้เรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใส่
ครับ ที่ใส่อยู่นี่ก็
ผลแตกต่างที่เคยใส่เคยปลูกครั้งก่อนเป็นไงฮะ
โอ้ข้างก้อนนี่บ่เคยใส่ผลิตภัณฑ์ตัวใด
ดี
ครับ
ละข้างก้อนก็ได้
ไว้มาใส่ตัวนี้แหละก็ว่า
ข้าวโพดตัวก็มาใส่แล้วมันก็บ่ได้งามบัดนี้
ครับแสดงว่าเขาเห็นผลแตกต่างก็คือเรื่องของเป็นยังไงฮะที่มันแตกต่างก็แต่ก่อน
มันก็งามค่ะงามนี้ก็เก่าหลายอยู่ค่ะก็
งามนี้ก็เก่า
นี่ก็งามค่ะใบก็งาม
เบิ่ง
ครับ
ยอดก็งามดีบงก็บ่ใครมากิน
กล้องแน่
อ่า
ค่ะก็ดีค่ะ
ปลูกชุดก่อนมีบ่งบ่ครับ
ก็มีค่ะมีบง
แต่พอมาใช้ของซาคอนแล้วก็คือ
ค่ะก็ดีขึ้นบงก็บ่ใครมา
กินยากแล้วเจ้าพังแล้วบง
กินล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเฮ็ดให้ใบมันเนี่ยมันเขียวๆ
อืม
เออเดี๋ยวดีล่ะบงบ่มากินแต่กี้โอ้ยมันบงมีหลายเด้บงนี่ดีแหละ
แม่นอยู่
อืม
แสน
เพราะว่าผมก็บ่ได้ถนัดเกี่ยวกับปลูกข้าวโพดดอกมีแต่แม่เราปลูกข้าวโพดผมเฮ็ดเกี่ยวกับยางพาราก็เลยเอามาทดสอบเบิ่ง
ปลูกมาหลายปีแล้วข้าวโพด
แต่ว่าปรับใช้ได้โอเคไหม
ไปเรื่อยๆว่าใส่ตัวนี้
คือว่าเห็นผลแตกต่างที่ดีขึ้นหลังจากใช้ซาคอน
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตอนนี้มีนอกจากของซาคอนแล้วใช้ตัวใดแน่คุณแม่
ก็จะมีไบโอเจ็ตครับ
ไบโอเจ็ต
ใส่ซาคอน
สองอย่าง
อันนี้ก็คือซาคอนนี่ฉีดทุกๆ7มื้อ
กับไบโอเจ็ตสองอย่าง 7 มื้อ
มื้อลางเที่ยก็15
อาทิตย์หนึ่งสีดทีหนึ่ง
อัตราผสมอย่างไร
มื้อลางเที่ยก็ 7มื้อ
สัดส่วน
10 ซีซีตัวน้ำ20 ลิตรเดี๋ยวจะผสมให้เบิ่ง นี่ล่ะกลัวมันจะเก่าเนี่ยเรามันใส่บ่โดนแล้วสิเบิดแล้วล่ะ <laughs>
นอกจาก
การใส่ก็มีแต่ผมนี่ล่ะผสมให้เพิ่นก็ได้ผสมทุกครั้งก็ได้
ลูกชายเลยเฮ็ดให้
ครับ
ต้นนี้แล้วเฮ็ดง่าย
บังตัวนี้แล้วครับนำมันหลดตอนตะกี้มันต้นน้อยต้นใหญ่กับบังตัวนี้
ต้นน้อย สีปี๊ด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 นี่เลยนี่คือกันบักทั่วคือกัน
ส่วนมากอะสิ สีดปลาน้อยที่เห็นมื้อนี้สิไปสาธิตปลาน้อยให้เบิ่งมื้อนี้สีดปลาน้อยให้เบิ่ง โอ้ปลาน้อยมันสิสีด ครับ
สีง่าย
ถ้าปลาใหญ่นี่ก็สิใส่อันเครื่องสีดแต่ว่ามื้อนี้มัน
ใส่เครื่องโคน
บ่ได้เอามาตอนนั้นใส่เครื่องพ่นเอาเครื่องรถไถพ่นเอา ถ้าใส่กระบอกนี่เราจะสีดหมูปลาหน่อยๆครับ
ให้ฉีดทุกๆ10มื้อป่ะ
ค่ะ
ครับผม
10 มื้อฉีด
10มื้อ 15มื้อ สี ผสมกับตัวนั้นเลยมั้ย ก็ใส่กระบอกผสม
ฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดที่อยากจะ ได้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีแล้วก็เรื่องราวของโรค บ่มารบกวน กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็คือเรื่องของซาคอน เหมือนกับกำแพง
10 ซีตัวนั้น20 ลิตร
ครับ ต่อน้ำ20 ลิตร สำหรับเรื่องราวของรายละเอียดต่างๆก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทีมงานของคุณวรังสิต นะหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะมาดูพื้นที่ที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆสามารถที่จะ มาขอ ดูนะ แปลงสาธิตได้
พ่นให้เข้ากัน
0849538880 พี่น้องเกษตรกรอยากจะสอบถาม นะกับ call center <coughs>
อันนี้สำหรับสีดปลาน้อยปลาน้อยทั้งพุ่นวางพุ่นอันนี้เป็นปลาใหญ่ปลาใหญ่จะใจเครื่องสีดอก
อ๋อ
อันนั้นปลาน้อยนี่มันสิใส่กระบอกฉีด
ปลาหน่อย ใช้กระบอกฉีด
อันนี้เป็นการสาธิตในเบื้องคือฉ
คีรับ
ดกันง่ายๆให้ผู้
นอกจากเรื่องเล่าของ
ตามหลักจริงๆจะใส่เครื่องสีดอกนะครับ
ครับ
เครื่องรถไถใส่เลยขนาด
มันใช้ 200 ลิตรบ่
นิ้ว ครับครึ่งนิ้วตัวนั้น ขนาด200 ลิตรตัวนั้นอันนี้เขาเป็นการสาธิต เฮ็ดให้เบิ่งซื่อว่า วิธีการ
ง่าย
ฉีด
ต้นน้อยๆก็เฮ็ดง่ายดีเฮ็ดแบบนี้ดี
อืม
ครับผม
สีเป๊ะๆก็ได้
นี่ประธานผู้ชมมาเบิ่งพี่ ปลาน้อยๆพี่ นี่สาธิตนี่ละผู้ปลูกข้าวโพดเราแก้
ฉีดจังซี่นะคะ
นี่
ข้าวโพด โหฉีดเลยนี่ฉีดเป็นต้นไป
อ๋อนี่ก็คือการฉีด
ค่ะ
ครับ
อันนี้หมายว่าฉีดทุกๆ10วันก็จะฉีดลักษณะนี้ป่ะครับฉีดตามใบไปเลย
ค่ะ ฉีดจังซี่ค่ะ
7วันครับอาทิตย์นึงครับ10 มื้อ 7มื้อก็สิฉีดให้ทีนึง
7 วัน 7 วัน 7 วันก็ฉีด
โอ้อันนี้บ่แม่นแมงกินเด้ออย่าตกใจห้อยควายน้อยกินอันนี้
ให้ควายน้อยกิน
ควายน้อยกินบ่แม่นแมงกินอันนี้ เดี๋ยว
ครับ
ฉีดจังซี่เลย
นอกจากของซาคอนแล้วตัวอื่นได้ใส่บ่
นอกจากของซาคอนแล้วก็สิมีไบโอเจ็ตเข้ามาเสริมเนี่ยแต่ว่าหังส่วนมากจะฉีดแต่ซาคอน
อ่า
ไบโอเจ็ตบ่ใครฉีดปานใดครับ เพราะว่าตัวซาคอนนี่มันจะช่วยในเรื่องของ
ว่าเท่านี้แหละ มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่กับปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่น
พวกบ้ง
อืม
บ่ให้บ้งมันกินบ้งมันก็จะกินยากมันสิฉีดใส่ไป
อีกปลูกรุ่นนึงอีกมันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเขาก็จะขายยังไงบ่ได้นี่กัน
ปลูกไปเป็นรุ่นๆต้องก็ปลูกไปตามของเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ปลูกเป็นรุ่นเพื่อจะได้การเก็บเกี่ยวจะได้ขาย หมดขายชุดนี้เราก็จะได้ขายชุดนั้นต่อจังซี่เนาะ
ขายดีข้าวโพดหวาน
นี่ค่ะ
ก็จะมีปุ๋ยคอกเขามาเสริมน้ำแน่
ครับเรื่องปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอกเนี่ย
ครับเรื่องปุ๋ยก็จะเสริมปุ๋ยคอกเขามา
เวียน
ครับแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทออร์แกนิกแล้วที่ใช้ตอนนี้ก็ที่มันช่วยได้ก็คือเรื่องของซาคอน
ปุ๋ยคอก จะมี เน้นซาคอนอย่างเดียวครับเน้นซาคอนอย่างเดียว
ไบโอเจ็ต ครับ ก็คือส่วนนี้จะเน้นเรื่องของซาคอน
เพราะว่าพืชใบเดียว
ครับ
เน้นซาคอนอย่างเดียว
ครับ
มันเฮ็ดง่ายดีบ่ได้หาแต่อันนี้มันมีให้แบบนี้ดี
ครับผม
แต่ก่อนนี่ฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหยังบ่
บ่ แตะก่อนนี่บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแมงก็กินอยู่
อ๋อ
แพ้ยา
แพ้เยอะแมลง
แพ้ยาก็เลยบ่นั่นแต่พอมาใส่ตัวนี้แล้วก็คือ พวกแมลงพวกหยังก็บ่มารบกวน
สมัยก่อนๆพูดบาง5
ก็บ่เห็น
ปีหลัง10 ปีหลังใส่ยาโพลีดอนนั่นแหล้ว
อ๋อ
<laughs> ณปัจจุบันนี้บ่มีแล้วบ่ได้ใส่แล้วบ่มีขายแล้ว
ใส่แล้ว
เลิก
คนใส่แพ้
แค่
คนใส่ก็เลยสิเป็นอิหยังไปก่อนติ
ครับ
ก็เลยเซาใส่
แล้วบ่เอาแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือการสาธิตดอกครับเป็นการฉีดถ้าเป็นต้นน้อยๆจะใส่กระบอกฉีดแบบซี่จะง่ายดี
ครับผม
ถ้าเป็นปลายใหญ่ก็คือใส่เครื่องปั๊มอัดเลยแบบฉีดยางพาราเลย
อ่า อ่า ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องราวของ สินค้าตัว
การปลูกข้าวโพด
เกี่ยวกับซาคอนอ่ะ กลับมาอธิบายตัวของตัวไบโอเจ็ตเพิ่มเติมมีตัวไบโอเจ็ตเพิ่มเติมที่จะอธิบาย
ส่วนตัวไบโอเจนนี้อธิบายเพิ่มเติมเนาะเอ้า โอ้ยไปเถอะ โอ้ย
คุณผู้ชมก็ดูก็แล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องนั้น ส่วนสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะ นำสินค้าไป ทดลองทำกันก่อนจะปลูกสินค้าผลิตภัณฑ์หลายๆตัว ทำสวนหลายๆอย่างนะครับลองฝากไว้นะโทรมาปรึกษาเรื่องราวของหลักสูตรที่เรามีนะครับการปลูกมะเขือเทศการปลูกข้าวโพดการปลูกถั่วฝักยาว เรามีทฤษฎีเรามีหลักสูตรให้นะครับฉะนั้นฝากเบอร์โทรเอาไว้ด้วยก็แล้วกัน นะฮะในการที่จะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำ นะเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปคงจะมีเรื่องราวของการพูดคุยเรื่องราวของถั่วฝักยาวต่อ นะฮะ
นี่ละตัวเสริมก็คือจะมีอยู่2ตัว เป็นตัวไบโอเจ็ต
ครับ
ไบโอเจ็ตนี่ก็ ใส่1ซองต่อน้ำ20 ลิตรครับ
อืม
นี่ ถ้าเป็นตัวซาคอนนั่นก็ จะใส่20ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ครับผมอัตราการใส่ส่วนรายละเอียดต่างๆก็เข้าไปศึกษาในเว็บของบริษัทอากอนิไลเฮาก็ได้ลองไปศึกษาเบิ่งว่า
ครับ
ไบโอเจ็ตนี่มันทำงานแบบใด
ครับ
แล้วก็ตัวซาคอนนี่มันทำงาน
หรือว่าไปยังไงมาจังไดบ่ถูกก็โทรมาปรึกษาคุณวรังสิตได้ครับฝากเบอร์ครับ
แบบใด ครับแบบใด ฝากเบอร์ไปนะครับก็คือ 086 054 0326
ครับ 086 054 0326
ครับผม
ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงนั้นแต่คลิปต่อๆไปเราจะมาติดตามเรื่องราวของผลผลิต ผลได้ที่มันจะได้แต่ช่วงนี้ถือว่าเป็นครับมาคงหมาก
ครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งหมากมันว่ามันหมากน้อยหมากใหญ่มันจะเป็นแบบใด
ครับถือว่าเป็นคลิป
แมงหรือบ่แมง
แล้วฝากเอาไว้ด้วยสำหรับเกษตรกรที่อยากจะทำการเกษตรทุกๆพืช
ครับผม
มาขอคำแนะนำจากคุณวรังสิตก็ได้
ครับ
ว่าอยากจะ
สามารถติดต่อเขามาได้
ครับว่าจะทำยังไงเตรียมขั้นตอนตั้งแต่เตรียมดิน นะเตรียม
ครับ
การให้วัคซีนให้ยังแต่ละช่วงแต่ละช่วง นะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับช่วงนี้ นะคงปิดคลิป นี้เท่านี้ก่อน
ครับผมนั่นก็สวัสดีท่านผู้ชมครับชาวไอทีทั้งหลาย
นะ ครับ ไอที่ทั้งหลาย
ที่เขามาดู
พี่น้องทั่วโลก
<laughs>
ให้คำปรึกษาทั่วประเทศด้วย
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
ครับศูนย์
โอ้